มาค่ะ วันนี้แม่บ้านคอนโดแนะนำเมนูง่ายๆนะคะ หมูอบค่ะ ส่วนประกอบก็จะมี ผักชี น้ำตาลปี๊บ น้ำมันหอย ซีอิ๊วหวานดำนะคะ กระเทียม แล้วก็พริกไทย ส่วนเนื้อหมูที่เราใช้ทำนะคะ ก็จะเป็นหมู3ชั้น แล้วก็กระดูกหมูอ่อนค่ะ ซี่โครงหมูอ่อน ไปค่ะ เราไปทำกันนะคะ ล้างหมูนะคะ ขยำขยำแรงๆค่ะ แล้วก็เอาไปพักไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก่อนจะเอาไปผัด ใส่สามเกลอนะคะ ลงไปค่ะ เราโขลกแค่พอละเอียดนะคะ เท่านี้เป็นอันใช้ได้นะคะ เตรียมไปผัดได้เลยค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ เปิดไฟอ่อน เสร็จแล้วเราก็เอาสามเกลอของเรา ลงไปเจียวเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้พอหอมนะคะ ด้วยไฟอ่อนนะ อย่าเปิดไฟแรง เพราะว่ากระเทียมมันจะสุกง่าย เมื่อสามเกลอของเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสามชั้น หรือเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ เอาไปผัดนะ เราก็ผัดให้หอมก่อนนะ ให้คลุกเคล้าให้หอมด้วยไฟอ่อนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเร่งไฟแรง ค่อยๆผัดใจเย็นๆ ใส่รสดีค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะคะ เราใช้เป็นซีอิ๊วหวานนะ ไม่ใช่ซีอิ๊วดำอย่างเดียวนะคะ ใช้เป็นซีอิ๊วหวาน มันจะได้อร่อย เสร็จแล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลเนี่ยเราจะใส่ตอนสุดท้ายเลยนะคะ ตอนที่หมูเราเปื่อยแล้วเราถึงค่อยใส่ เสร็จเราก็ผัด ให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วพอเราผัดให้มันเข้ากันดีนะคะ เราก็เปลี่ยนภาชนะนิดนึงค่ะ เปลี่ยนไปใส่หม้อที่เราเตรียมจะอบ เอามาใส่ในหม้อที่เราเตรียมจะอบเลยนะคะ เมนูนี้น้ำจะไม่เยอะนะคะ น้ำจะแค่ขลุกขลิก ค่ะ เราก็ใส่หม้อที่เราจะต้องอบเลยนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะคะ กะพอประมาณแค่ให้หมูเปื่อยแค่นั้นค่ะ ถ้าสีไม่สวยเราก็เพิ่มซีอิ๊วหวานลงไปได้เลยนะคะ ใส่เยอะไม่เป็นไรนะคะซีอิ๊วหวานเนี่ยมันไม่ขม จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ เปิดไฟอ่อน อบเขาไว้เลยค่ะ พอเราอบได้ที่สักพักหนึ่งนะคะ เราก็หมั่นมาดู เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำแค่พอท่วมหมูแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็อบไปจนกว่าหมูเราจะเปื่อยนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงแต่งรสกันอีกทีนึง เรามาเช็คหมูของเรานะคะ วิธีดูหมูว่าพอมันเริ่มเปื่อยได้ดีแล้วนะคะ ให้ดูตรงกระดูกของหมู ถ้าเขาหดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แปลว่าโอเคแล้วนะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บได้เลยค่ะ ใส่แค่พอประมาณก่อนนะคะ ไม่หวานค่อยเติมใหม่นะ พอเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ พอน้ำตาลเราละลายแล้วเราก็ตั้งไฟต่ออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันน้ำมันแห้งลงนะคะ แล้วเราก็มาชิมปรุงรสกัน ว่าเราต้องปรุงแต่งอะไรอีกนะ เมนูนี้จะออกแบบว่า หวานเค็มนะคะ อร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหมูอบนะคะ เมนูนี้เรากินกับ พริกน้ำปลานะคะ จะเข้ากันมากเลย ส่วนพริกน้ำปลาของเรานะคะทำให้ออกรสเปรี้ยวมากกว่ารสเค็มค่ะ น้ำตาลไม่ต้องใส่นะคะ ตัวพริกน้ำปลาค่ะ มาค่ะ จะชิมให้ดูนะคะ เมนูนี้กินกับ พริกน้ำปลาอร่อย แล้วก็หมูที่ใช้เนี่ยแนะนำเป็นหมู3ชั้นนะ มันจะนุ่มมากเลย อร่อยค่ะ รสชาติกำลังดีเลย บอกเลยนะคะ ข้าวแค่นี้ไม่พอค่ะ เราต้องเติมข้าวอีกแน่นอน